ก็ <coughs> สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ครูก๊อบไม่ได้มาให้ ความรู้คณิตศาสตร์อะไรเนาะแต่ก็จะมาให้กำลังใจนะฮะให้แนวคิดในการเรียนนิดๆหน่อยๆเพื่อมันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆบางคนที่กำลังท้อแท้อยู่นะครับ หัวข้อก็คือว่าถ้าเราอยากเรียนเก่งเนี่ยเราต้องหัดสังเคราะห์ความรู้นะครับ เราอย่าเพียงแค่เรียนรู้นะฮะเคยมีน้องๆมาถามครูก๊อบว่าสูตรมันเยอะมากเลยครับครูก๊อบสูตรคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะจำยังไงให้มันหมดนะฮะครูก๊อบก็อึ้งไปพออึ้งไปสักพักก็อ่ะงั้นอธิบายให้ฟังอย่างนี้ละกันถามว่าครูก๊อบจำสูตรได้หมดหรอ มันก็อาจจะได้เยอะนะครับเพราะว่าครูก๊อบทำบ่อยแต่ว่าถามว่าจำได้หมดไหมทั้ง 100% น่ะไม่แน่นะครับเพราะว่าเราเรียนหลายวิชาใช่ไหมครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยอยู่ในวัยเรียนเนี่ยมันไม่ใช่วิชาเดียวนะ มันมีทั้งคณิตฟิสิกส์เคมีและชีวะนี่จำกันเป็นเล่มๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจำเนี่ยนะครับน้องๆครูก๊อบอยากจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องจำสูตรให้ได้ทั้งหมด นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะเราไม่ต้องจำให้ได้ทั้งหมดแต่สิ่งสำคัญคือน้องๆต้องจำหัวข้อได้เราต้องรู้หัวข้อที่เราเรียนว่ามันเกี่ยวกับอะไร จำสูตรตั้งต้นได้นะครับน้องๆสูตรตั้งต้นนะฮะเราต้องยึดอยู่มันจะมีประมาณ 4-5 สูตรนะฮะอย่างเช่นเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ย สูตรเรื่องวงกลมเป็นยังไงวงรีเป็นยังไงนะครับเราอะจำได้นะแต่ขอให้จำแค่สูตรตั้งต้นนะครับเช่น น้องๆลองจำสูตรเฉพาะที่มันมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่00ก็คือไม่ต้องมี HK เห็นไหมฮะน้องก็จำสูตรย่อๆเอาแต่พอถึงเวลาจะใช้งานจริงแล้วเราต้องการใส่จุดศูนย์กลางใส่จุดยอดลงไปน้องๆก็ค่อยๆแต่งเติมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคีย์ในการจำหรือคีย์ในการเรียนเนี่ยโดยเฉพาะคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าเราอยากจะทำให้มันคล่องขึ้นเก่งขึ้นเนี่ยเราไม่ได้จะต้องจำทุกสูตรแต่เราจะต้องจำสูตรตั้งต้นและผสมให้เป็นการผสมสูตรแล้วออกมาได้สูตรที่ต้องการนี่แหละครับเขาเรียกว่าการสังเคราะห์ความรู้นะฮะสังเคราะห์ก็คือเราเอาสิ่งที่เรารู้มาเนี่ยมาผสมผสานนะครับด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่การปรุงแต่งนะต้องเป็นการเข้าใจที่ถูกต้องไม่ใช่คิดไปเองนะฮะแล้วเราเอามาผสมกันมันก็จะเกิดเป็นสูตรหลากหลายออกมานะอย่างถ้าใครกำลังเรียนฟิสิกส์อยู่เงี้ยนะฮะเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนาะมันก็จะมีสูตรหลากหลายเราก็จำสูตรตั้งต้นแค่ 4-5 สูตรแล้วเราก็มาผสมกันเป็นสูตรย่อยๆหรือเรื่องของการหมุนเนี่ยมันก็จะมีสูตรเยอะนะฮะเรื่องของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงมีอยู่ 4-5 สูตรเราจำแค่บางสูตรแล้วผสมเอา นะครับ หรืออย่างเช่นตรีโกณมิติอย่างเงี้ยน้องๆจะรู้เลยว่าโอ้โหสูตรนี่ นะครับ เยอะมากนะฮะเอาไปนอนฝันร้ายได้เลยก็จำสูตรตั้งต้นให้ดีๆนะครับ หลังจากนั้นน้องๆอาจจะไปฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ แล้วน้องๆจะเจอว่า สูตรที่ออกบ่อยคือสูตรไหน เราก็ให้โฟกัสไปที่สูตรนั้นหมวดนั้นนะครับ นี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆนะครับ ให้น้องๆที่กังวลเรื่องของการ จำสูตรเยอะๆนะทำยังไงให้จำสูตรได้แม่นยำ นะฮะคำตอบก็คือไม่ต้องจำทั้งหมด นะคนที่เขาเก่งๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขา จำสูตรได้ทั้งหมด แต่ว่าเขาจำสูตรตั้งต้นหรือว่าหัวข้อเรื่องได้แม่นยำมากกว่านะครับน้องๆลองไปฝึกใช้ดูนะครับ นะไปอ่านไปพินิจพิจารณาไปทำโน้ตย่อ short note ว่าสูตรไหนที่สำคัญ แล้วเราก็จำให้ได้ตรงสูตรตั้งต้นตรงนั้นแหละ หัดผสมสูตรออกมา ก็จะได้สูตรที่ถูกต้อง ไม่มั่วนะ ต้องใช้ความรู้ตั้งต้นที่ถูกต้องนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ ให้เรียนเก่งๆ แล้วก็มีอนาคตที่สดใสกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องครูก๊อบคณิตออนไลน์นะครับ มีความรู้ดีๆ อยู่ใน channel นี้เยอะแยะเลยนะครับ เข้าไปสืบค้นได้เลยนะครับสำหรับใครที่แวะเข้ามาฟังก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้จบแล้ว สวัสดีครับ